ดีพี่น้องสุขูสุคนพี่น้องเอ้ย
เอาข้าวเปียกเด้อ
ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเมื่อเถื่อเด้อพี่น้องเอา
พาหลานไปอันนั้นก่อน
ไปกวดเด็กดีก่อนพี่น้องไป
สบายดี
กวด
สบายดีจ้าพี่น้อง
แม่นแม่น
ไปสแปงมาเลย
<laughs> เอาไฟซิวเผาตาอ้น อยู่เผาแม่มันเด้จ้ะ อยู่เผาตาอ้นเด้
ไปแม่ไป
ให้ไปเท่าน้อยพาไปเด้อพี่น้องเด้ออุ้มหลานไป ส่วน สาวแป้งนาลาวอันนั้นเด้อพี่น้องเด้ออันนั้นเนาะ เผาตาอ้นเผาเป็นหมู่
เผาแม่เผาแม่
แม่นเผาแม่เนาะ
ไม่เท่าจิตแล่น
อันนั้นครับไปเลยพี่น้อง <laughs> ไปซื้อกระเปียก
ไปซื้อข้าวเปียก
ซื้อกระเปียกเพราะว่าบ่ายๆพุ่นเนาะ
อันนั้นเด้อบุกไป เพื่อผู้ไปนั่นเด้อร้านโตนะ
เพราะว่าบ่ายๆพวกพี่น้องบาวเต้ สิได้ออกห้องหมอกับบ่ายๆพี่น้อง
ตามเห็นเขาอ่ะที่ใส่กระเป๋ากันเนี่ย
ชั้นสอง
สั่นเขาอยู่แล้วเนาะ
แม่นเลยแม่นเลยพี่น้อง
เอาลูกเขา
ตอนนี้ก็เดินทางไปเด้อพี่น้องเด้อ
มีสองคนบ่ มีผู้ชาย
ผู้ชายไหน ทางนั่นได้ค่ะ
ชาย
ผู้ชายเหรอ
แม่
มาเมื่อเช้านี่วะ
แม่ไหน3 วันเลย
3 วันเลยวะ
แม่ ตาย3 มื้อนี้แหละ
ตอนนี้ก็ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องหมอเป็น พาย่างไปเนาะ
สองคนเป็นเฮาน่ะ
ผู้ชาย
ล้านไป
จู
ได้ น่ะ
ผู้ชายกันเนาะ พี่ครับ
น้ำไป
มันปวดอยู่หุ่นนี่เพราะมันปวดอยู่หุ่นนี่เพราะมืออ่างเปา
น้ำ มาอยู่น้ำเพิ่น เราไม่เรียน
เอานะพี่น้อง
มายามเขาก็ได้หลายได้
พี่ก็ให้แม่เพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสถานที่กวด ของกวดเด็กดีเนาะ แต่ทางน้อยก็เป็นคนอุ้มเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ทาคิ้วเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเจอละคนพี่น้องเด็กแง่แง่
<laughs> ตัวซักยาวจาก
ซักยาบ่ครับ หรือว่าคนกูยังอยู่ทางทางพี่น้อง เช็คแล้วเขาอันนั้น อันนั้นเขาเงินเอาพิญญาแล้วก็เมื่อวันนี้เนาะ 12 โมงเพื่อพี่น้องไว้เพิ่นเล่านะเพื่อที่แล้ว มันยังหลายห้องอยู่ยังหลายห้องอยู่ พาเด็กไปตรวจเช็คร่างกายยังหลายห้องอยู่
ยังหลายห้องอยู่อ่ะ
ยังหลายห้อง
ก่อนสิได้เมื่อต้องได้เช็คหลายห้องเนาะ
แม่นเช็คหลายห้องเช็คร่างกายของเด็กน้อยแข็งแรงบ่ยังไง
เออ
ยังรับอยู่เลย
ยังรับอยู่
ข้าวก็หมูเนาะ
เออ
หน้าตาบ่คือหมู่เพิ่นนี่
หลับคักเลยพี่น้องเอ้ย
หลับตั้งแต่
บ่แม่เฒ่าน้อยช่วงนี้เพิ่นยังนะพักเครื่อง
พักเครื่อง
ตอนแลงสตาร์ทเครื่อง
ให้อยู่บ่ค่ำมาน่ะ
<laughs> โอ้โหคืนนี้คืนกว่าคืนวานอีกได
บ่
ไห้
เพิ่นสตาร์ทเครื่อง
อีแม่แล้วเราบ่ได้นอนกับสาวอ้นน้อยแต่บ่าวเนาะ
ใส่ต้นหญ้าเนาะ
ทางนี้บ่ได้ปลุกเนาะก็บ่ได้นั่นแหละ
ชาร์จแบต
นอนบ่สิผู้เมื่อยพี่น้องบ่คือผู้หญิง
เออ อดเอาแลบ่ได้อยู่บ่ได้เซา
ติแต่บ่เอาแยกปึงปังเลยสาวอ้นน้อยแม่
เพิ่นสตาร์ทแบตอันนั้นสาดแบตไว้ก่อน
คืนนี้ก็นอนกันประมาณ12โมงเฮานะ
มื้อแลงเพิ่นจังย่องแม่นบ่ เออ เลิกเติบไปได้นานเนาะ
เกือบบ่าย พอดีมันหลับคักอะไรบัดนี้ จน6โมงเช้าจึงได้ตื่น
เดี๋ยวรอถ่าคิวเขาถ้าใครอยู่แต่สองคนหนึ่งเนาะ เราแล้วแล้วก็เฮาเข้าไปก็ได้ออกมาเข้าไปตึกหนึ่งเราเว้า เอาสองตึกเนาะมันสิได้ไปเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องอันนี้หันพามากวดน้ำตาลอยู่ในเลือดเพิ่นว่าว่าดีได้นะลูกเจ้านี่แข็งแรง
เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ออกมา น้ำตา
น้ำตาลในเลือดเพิ่นว่าดี
ลแข็งเลือดดีเนาะ
บ่เป็นหยังเพิ่นว่าแข็งแรงลูก
แข็งแรงเนาะ
แม่นเรียบร้อยเลยเฮามันนี่ก็ขึ้นห้อง เฮาเลยบัดนี้ปะ
เออเรียบร้อยสมบูรณ์เลยแม่นบ่
สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ให้บ่ได้ซักยาบ่
บ่ เพิ่นน่ะ เพิ่นแทงเอาเลือดอย่างนั้นหนึ่งเพิ่นเมื่อแล้ว
โอเคพี่น้องเอ้ยขึ้นห้องต่อเด้อพี่น้อง
น้ำตาลในเลือดดีเด้อพี่น้อง
น้ำตาลในเลือดดีเนาะ <laughs> ถือว่าแข็งแรงดีเด้อพี่น้องเด้อ
น้องเมฆนะ แข็งแรงเพิ่นย่องนี่ เพิ่นบอกให้ไปซักยา ตามเวลาหมอสั่งเด้อ แล้วเมื่อเฮือนหั่นนะ
เออ เด้อ
หมอว่าจังซั่น เพิ่นย่องอยู่ได้นั่นเพิ่นย่องอยู่ในน้องเมฆนะ
<laughs> ได้มาไปทานน้อยเลยส่วนสาวแป้งหาเบิ่งอันนั้น
ดีเลย ท่านหมอ เสียแต่30,000 กีบยาไม่เท่าเสียให้แล้ว
จะเสียละ อ๋อ เดี๋ยวเมืองนั่นน่ะเนาะ
บ่เป็นหยัง ให้เฒ่าเสียเอง
มีแต่แม่เฒ่าออกตลอดนะ
บ่เป็นเฒ่าเสียให้โอ้ย100 บาทนะ
100 บาทพี่น้องเสียเงินกัน
100 บาทเสีย100 บาท
อยู่พุ่นเฮาก็ให้เงินกินน้ำเพิ่นกันอยู่ตึกนะเออไปซักยา
ให้มันบ่ ให้โลดคนว่าเขา
ให้ 100 บาทนะก็
รับอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เข็มแท้เขาน้อยหนึ่งเด้อน่ะ
เข็ม
เพิ่นกวดเอาเลือดเด้
สะ เออ
ไปบัดนี้เรียบร้อยเฮา
ตอนนี้ก็หมอบอก นั่นเนาะไปเอาบัตรไปยื่นน้ำยา
ยื่นยาแล้วยื่นให้หมอก่อนให้หมอวางวิธีให้
ถามหมอ
เฮ็ดแล้วเฮาก็เมื่อเลยเมื่อได้
โอเคเนาะ
แม่น แล้ว
บันไดก็ชั้น3พี่น้องเอ้ย
จะลงสั้นเนาะ ขึ้นหลายสั้นแล้วก็จะหลง เติบหนึ่งแน่น่ะเนาะ
เมื่อยมัน
เมื่อยเติบหนึ่งได้
ดีอุบเล็กน้อยมาเดี๋ยว อะไรบ่
เรียบร้อย บ่เพิ่นแทงเอาเลือดหน่อยหนึ่ง
เออบ่ได้หายบ่แข็งแรงดี
หือ เพิ่นย่องว่าแข็งแฮงได้นี่นะเลือดดี
เออ
ถ้าแป้งอุ้มโตทายแน่
<laughs> น้อยเมื่อยแล้ว
เป็นอะไร
เปียกหมดเพิ่นว่านี่ฮะ
ไม่ได้เปียกเหี่ยว
เหี่ยว ถุงมือก็เปียก
เหี่ยวแล้วเหี่ยวแล้ว
ถุงมือเปียกหมดเลย
ทงมือเพิ่นอยู่พุ่นเบิด
นี่เด้มันเปียก เอาออกมา
สิได้ เปียกก็ใส่เปียก ปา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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งเถอะเอ้ง
เหี่ยวบ่ลูกโอ แข็งแฮงเด่น
ยิกตัวเองเนี่ยนะ
ยิกเลยฮะ
เลือดในน้ำตาลดีบ่มีหยังเพิ่นก็ถามว่า
อืม
แม่แข็งแห้งแล้วบ่แข็งแห้งแล้วข้อยว่าย่างได้เรียบร้อยแล้ว ออกแล้วมื้อนี้ก็
ให้แม่เป็นคนใช้พี่น้อง
ไปยื่นเอายาแล้วก็ ให้ หมอเพิ่นวางให้แล้วก็เมื่อเฮา
ไปยืนเอายา
มีแต่ถ่าเอายาบัดนี้ฮะ
ได้แล้วได้บินนี่ได้บินนี่ เอาบัตรเขียวให้ข้างหน้าได้ยื่นเด้อ
มาด้วย
เอาบินไปพร้อมบ่
ยื่นเอาเอาบินพร้อมเอาบัตรเขียวพร้อม
ไปยืนเอายามีบินพร้อมบ่
ยื่นเอายาแล้วก็มาแล้วก็อันนั้นยื่นอยู่ธนากรอยู่
แล้วก็เฮาก็สิเอาเฮา
อันนั้นเคาน์เตอร์ชั้นสองก่อนแล้วจัง
เออ
ให้เพิ่นบอกวิธีกินแล้วเฮาก็เมื่อบัดนี้
เออ
บ่เปียกไว้น่ะอ้น จุ่มหน่อยหนึงว่ะ
อีหำย่างตรงตีเลงอยู่
ย่างขึ้นจน
โอ้ข่อยนี่อยากได้ได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยซิอันนั้นบัตรเขียวน่ะ
สิเลิกมันได้เปียก
ในกระเป๋าเลย
หาเอาบัตรเขียวก่อนหน้าครับ
ว้าวไปห้องเขา
ลงไปยื่นเอายา ยื่นยาแล้วเฮาก็พากัน กินข้าวแล้วเฮาจังเมื่ออดเลยมันสิเพลแหละนี่ก็บ่แม่นบ่ เนาะ
ป้าขางใหญ่ขางน้อย
นมเริ่มออกแล้ว น้ำนมเริ่มออกมาแล้วนะ
ขางใหญ่ขางน้อยได้ลงก็ได้
ตัวนี้ก็ยืนพร้อมกันเลยบ่
บ่แม่นขี้แล้วบ่น่ะ
ยืนพร้อมกันเลยบ่
เออยื่นอันนั้นพร้อมกันโลด แคมกาก่อนเด้อสนุกโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ น้องเมฆก็มาแต่นั่นก็เลยสิให้กินนมก่อน เบิ่งคือสิหิวนมหัก
กำลังแหละกำลังเฮ็ดเอกสารเมื่อ
เอียออกแล้วตะกี้นี่ฮะ เนี่ยกันตะกี้นี่ค่ะ เอาคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องแม่น้อยนะจ้า บ๊ายบายพี่น้องทุกคน